ระวัง ทำบุญแบบนี้ทรมานบรรพบุรุษโดยไม่รู้ตัว
เฮ้ย เหมือนเดิมทุกปีอาหาร แกงจืดวุ้นเส้นปลาทูทอดข้าเนี่ย กินจนจำไม่ยันชาติหน้าแล้ว แล้วดูสินะทำพิธีอะไรกันควันขโมงโฉงเฉงไปหมด และพิธีก็ติดติดขัดขัดๆไปหมด ดูบ้านอื่นสินะก็กินกันพุงกางหมดแล้ว
โอ้ยอิ่มจังเลย ลูกหลานส่งแต่อาหารดีๆมาให้
บ้านแกอะยังจัดเองอยู่วัดตะทรง เดี๋ยวนี้เขาใช้บุญนำพากันหมดแล้ว
อืม
อาหารเปลี่ยนทุกปีต้มผัดแกงทอด อร่อยทุกอย่าง ไม่ซ้ำเหมือนบ้านแกหรอก ส่วนเรื่องมัคคนายกอ่ะ นายวิธีอ่ะดูแลอย่างดีตรงเวลา
อืม
ไม่เคยทำให้ฉันต้องรอเลย และนี่นะอีกอย่างนะเรื่องควันธูปอ่ะไม่เคยมีปัญหา เดี๋ยวนี้ใช้รีโมทกดเดียวทันสมัยไปอีก
โอ้ งี้ข้าต้องเข้าฝันลูกหลานข้าบ้างแล้วให้เลิกใช้บุญนำพา
ไม่ว่าจะงานบุญไหนๆ บุญนำพาก็จัดให้ได้หมด คิดจะจัดงานบุญ คิดถึงบุญนำพา